ส่วนตำบลท้ายน้ำนะครับ เป็นตัวแทนของกล่าวครับจุดเทียนธูปนะครับที่หน้า พระพุทธนะครับขอเชิญครับ
อ๋อตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ ตัวบนนี่เราที่เราว่าปิดนู้น
ลำบากดีก็
ครับยศตำแหน่งท่านก็เกิดผมอ่านผิดกล่าวขออภัยด้วยนะครับ ที่อาจจะเป็นเรื่องขั้นต่ำไปหรือขึ้นไปนะครับต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
มามาทั่วประเทศเยอะ
อ่าเราไม่ได้ ที่ผมไม่ติด
ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับท่าน นายกอาทิตย์มุตรินนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายน้ำเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านให้ความกรุณามาเป็น ร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับ ครับส่วนท่าน ที่สองนะครับจุดเทียนธูปที่หน้าพระธรรมนะครับ สิบเอกปราภพ ปราพลนะครับประมูลชัยนะครับ เจ้าพนักงานป้องกันนะครับและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการอบตท้ายน้ำนะครับ จุดเทียนธูปนะครับ ที่หน้าพระธรรม เชิญครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ สิบเอกปราพลนะครับประมูลชัยนะครับอีกครั้งหนึ่งที่ท่านมาเป็นตัวแทนจุดเทียนธูป ที่หน้าพระธรรมนะครับและส่วนส่วนท่านที่สามนะครับขอเรียนเชิญนะครับสทไผ่อิสระนะครับที่เดินทางมาจากท่าบัวนะครับ จุดเทียนธูปนะครับ เคารพศพที่หน้าหีบศพขอเรียนเชิญครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับตัวแทนของที่นะครับที่ทางจากเจ้าบัวนะครับ อย่างสูงเลยนะครับตอนนี้ก็โยนหน้าที่ให้กับทายกนะครับ นะครับ ขอเชิญครับ
ลง ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าได้มาถึงบ้านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดธูปจุดเทียนธูปไปเรียบร้อยแล้วครับนะตอนนี้ก็ขอเชิญเจ้าภาพญาติเจ้าภาพและแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาจากบ้านไกลบ้านใกล้ก็ดีถ้าพร้อมแล้วขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยกราบพระศีลรับศีลมาพร้อมกันนะครับนะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ อาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ พุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ภะเย
สาธุ ปฏิยยัสสะอามะพันเต พลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวลังอายาตถะสันนิธาตตาปะละคาคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปาชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิสมัยกามาวตนังกุศลัง อุปันนังโหติโสมานัสสะหกตังญาณสัมปยุตตังโลปานามานังวาสัตตานามานังวากันตานา วานาสาลังมานังวาโหตาปานามานังวาธรรมานามานังวา วาปนานาปตัสมิสมัยปัสโสโหติอภิยเตโกโหติเยวาปนัตตา สมัยอันเยปิอาธิปติจะสมุปปันนาอโลปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธาลุปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาร โทวิญญาณขันโทตถกตโมลุปาขันโทยังอิติโลปัง ตานาคตปัจจุปันนาปัจจตังวาปหิตาวา ลิตังวาสุขุมังวาเฮียนังวาปะเนียตังวายังตุเลวาสันติเกวาตะเทกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสัง ตวาอายังวุจติโลปะขันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตาอสังฆหิเตนะสัง สังฆ หิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโตวิปโยโตสัมปโย นาวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง สัมปัญญาติโยขันธปัญญาติกายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปะคารปัญญาติอิ วตาโภคารานังโภคารปัญญาติสมัยวิมุตตโตอสมัยวิมุตตโกปะธัมโมอโกปะธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุรักขณาภาโภปุถุชนโกตระโภปโยปะระโกอปโย ภาคาคมโนนะภาคาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอะระหัง ตายปฏิปันโน โภคาระอุปราปฏิสาธิกาทปรมา ติอามันตายโยสาธิกา โอตโตโสโภคาระอุปราปฏิสาธิกาทปรมานาติละเหวังวัตตาเป อาชานาหิริกหังขันติโภ โอปราปฏิสาธิกาทปรมาเทนะเกนวัตเนวัตตาเปโยสาธิกาโทปรมานะโตโสโภคาระอุปราปฏิสาธิกาทปรมาเทนะติเอชา เอเกติกุสลาตามาสาเพเตกุสลมูลาเยวะ โกนาสาเพเตธัมมากุสลาเยเกติกุสลาธัมมาสาเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุสลมูเลนะเอ สาเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิภากปัจจโยอาหารปัจจโยอิ ทริยปัจจโยฌานปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตาวานิโรชันติ เตสังโอปัสสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตาวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตาวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข
ขอเชิญตั้งนะโม พร้อมกันเพื่อถวายซองปัจจัยให้กับพระคุณเจ้า และอุทิศให้คุณพ่อสมหวังอินทรันนะครับนะได้รับผลบุญไปพัฒนาสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุทินัง วะตเมธานัง วัจตุปัจจัยทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วะตเมธานัง วัจตุปัจจัยทานัง อาสวะขยาวหังโหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วะตเมธานัง วัจตุปัจจัยทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังปัจจโยโหตุ
ตอนนี้นะครับ เข้าสู่พิธีการถวายซองปัจจัยพระเจ้านะครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่ชวนที่รังพร้อมบุตรธิดานะครับถวายซองปัจจัยพระเจ้าเป็นเจ้าภาพชุดที่หนึ่งนะครับ น่าจะอยู่บนแล้วนะครับขอเรียนเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สองนะครับกองทุนนะครับเจ้าภาพคณะกองทุนหมู่ที่สี่บ้านเมืองโทนะครับเป็นเจ้าภาพชุดที่สองครับขอเรียนเชิญครับถวายซองบริจาคของพระเจ้านะครับ ชุดที่สามนะครับร้านโย่งเจริญแอร์นะครับมาจากบางนาขอเรียนเชิญครับเจ้าภาพชุดที่สามนะครับ ถวายซองบริจาคของพระเจ้านะครับขอเรียนเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สี่คุณมนูนทาแน่นนะครับพร้อมครอบครัวท่านนะครับเป็นเจ้าภาพชุดที่สี่ถวายซองบริจาคของพระเจ้าขอเรียนเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่ห้านะครับคุณวชิรานะครับ เรื่องงานนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ ขอเชิญครับถวายซองบริจาคของพระเจ้านะครับ เจ้าภาพชุดที่หกนะครับสิบเอกประพลครับประมูลชัยและเจ้าพนักงานป้องกันและสาธารณภัยนะครับชำนาญการอบตท้ายน้ำนสวีระพัทรานะครับ พา โคกทมนะครับนักวิชาการวัสดุชำนาญการขอออกกองคำนะครับอบตท้ายน้ำนะครับ อันนี้เป็นการ นะครับ เชิญครับ สภาพที่เจ็ดนะครับนส ลักษินานะครับสุขเกษมนะครับนสวรรณาบุญบูรณ์นสวิดาเจมสิงหนันท์นสทิพวรรณ พุทธปรานะครับพนักงานอบตท้ายน้ำนะครับเป็นเจ้าภาพที่เจ็ดนะครับร่วมกันถวายซองบริจาคพระพุทธเจ้านะครับขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่แปดนะ คุณชาลีนะครับสทไผ่นะครับอินทรันมาจากท่าบัวขอเรียนเชิญ ถวายซองบุญแก่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่เก้านะครับคุณนพพลยอดคำสวทของวิเศษนะครับเมืองโพตำบลไผ่น้ำนะครับร่วมกับคุณสำราญอินบาตกนะครับเป็นเจ้าภาพชุดที่เก้านะครับ ถวายซองบุญแก่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับ ต่อเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับต่อเลยนะครับ เจ้าภาพชุดที่สิบนะครับคุณอาทิตย์นุตรินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายน้ำนะครับ ของคณะของท่านนะครับคณะบริหารท่านนะครับถวายความภูมิใจพระคุณเจ้าขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สิบเอ็ดนะครับคุณพี่ดำนะครับ อะไรหนอ เกตใช่ไหมเกตค้างนะครับครอบครอบครัวนะครับที่มาจากท่าบัวเป็นพี่สาว ของ กำนันจุ้ยนะครับถวายความภูมิใจพระคุณเจ้าขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สิบสองนะครับคุณเวียงทีราชคุณชุติการรักจิตวงศ์นะครับถวายซองบุญใจพระคุณเจ้าขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สิบสามนะครับ คุณวิปิ่นสุขแป้นคุณทวีศักดิ์จิ๋วสุขนะครับถวายซองบุญใจพระคุณเจ้าขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดที่สิบสี่ครับคุณวินัสดาภูเจนาถคุณสมพงษ์มุสวัสดิ์นะครับถวายซองบุญใจของพระเจ้านะครับ ขอเชิญครับ เจ้าภาพชุดสุดท้ายนะครับคืนนี้นะครับคุณพิสุนีแก้วคำนะครับคุณปัญญา ไข่ทองครับถวายซองบุญใจของคุณเจ้านะครับเป็นเจ้าภาพชุดสุดท้ายนะครับคืนนี้นะครับ ถวายซองบุญใจของเจ้าขอเชิญครับ ครับพ่อพี่น้องที่เดินทางเราขอให้เชิญได้ครับเชิญที่ที่ต่างกันครับ ฝั่งด้านหลังเกี่ยวกราวอยู่นะครับแม่ครัวกำลังเตรียมของเลี้ยงนะครับ ปรุงรสชิมรสขาดเหลือตั้งแต่บ่ายเลยนะครับเตรียม พอค่ำหน่อยเตรียมปรุงทันทีนะครับตอนนี้ กลิ่นเริ่มออกมาหอมหวนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรีบตักกันนะครับ เอ่อ ขอเชิญทายกเลยนะครับ
น้องเตรียมตัวจะไป กรวดน้ำมานะ
จ้า ไม่ดีไม่อยาก
ขอให้พี่น้องเตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำรับพรนะครับ ที่ให้กับ คุณพ่อของพี่พลัง เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตกินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปันนะระโส ยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวาชันตุสัพพะโลก วินาศตุมาเต วันตรายโย สุขี ทีขายุโกภาวะอภิวาทนาสิ จังวุธาปัจจายโนจัตตารโอ ธรรมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อาคาสิเม อากาสิเม ญาติเมตาสขานาเมเปตานังภาคินังภาชาบุเปกตมนุ นาหิโนนังวาโสโก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเอตานามาทายะเอวังอิทันติยา อายัญจะโคภาคินาทินาสัมภาภิสุปฏิทิตาทิคารัตตังหิตายาสัทธามโส อุปกา ยาติธรรมโมนะอายังวิทัสสิโตเปตานะโกชาตกตาอุปาลาภลันจะเวโค นามนุปานิน ตมเหหิปุญญังปัสสุตังอา
ปะทันติ ภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสตา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังอาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภ วันตุเต
ขอเชิญเชิญกราบพระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับ ค่ำคืนนี้ก็เป็นการ ครับจะเป็นในค่ำคืนที่สองครับพรุ่งนี้ก็ยัง เข้าสู่วัน